ถ้าหากว่าพูดถึงภูเก็ตนะคะ ก็ต้องบอกว่าภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยการท่องเที่ยวภูเก็ตซบเซาลงไปเป็นจังหวัดแรก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่พบเคสแรกนะคะ หลังจากนั้นก็มีการกระจายไปทั่วค่ะ ก่อนหน้านี้เองนะคะ ทางด้านของนายกสมาคมท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยบอกค่ะว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าภูเก็ตจะซื้อวัคซีนเองโดยให้เอกชนเนี่ยลงขันกันนะคะ แต่ว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าในล็อตแรกของวัคซีนเนี่ยก็จะต้องให้ภาครัฐเป็นผู้ที่บริหารจัดการนะคะ ซึ่งทางด้านของเอกชนภูเก็ตเองเนี่ยก็มองว่าถ้าหากว่ามีการฉีดวัคซีนให้กับคนภูเก็ตก็เหมือนกับเป็นการฉีดวัคซีนให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดเองนะคะ ทางด้านของภาคเอกชนภูเก็ตมีความพยายามที่จะระดมสรรพกำลังกันนะคะสำหรับคนในพื้นที่ที่จะมาคิดกันว่าจะทำยังไงดี ให้ภูเก็ตเนี่ยสามารถจะฟื้นการท่องเที่ยวกลับมาได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกิดเป็น Phuket First October ค่ะ เพื่อที่จะหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากรัฐบาล แล้วก็การสนับสนุนจากประชาชน เพื่อให้ภูเก็ตเนี่ยยังสามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้ เชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ใครที่ไปภูเก็ต แล้วก็ไปเดินในย่านยอดนิยมของภูเก็ตถนนคนเดินต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการท่องเที่ยวของภูเก็ต เรียกว่าตายสนิทเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าไม่เหลือนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ในตอนนี้ค่ะ เราจะไปดูกันว่า Phuket First October คืออะไรนะคะ มีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยววันนี้ Workpoint Today จะเล่าให้ฟังค่ะ ก็ต้องบอกว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทางตอนใต้ของประเทศไทยที่มีรายได้กว่า 94% ของจังหวัด มาจากการท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละประมาณ 440,000 ล้านบาทด้วยกัน หลังจากที่เกิดโควิด -19 ขึ้นมาทำให้ผู้ประกอบการ ผู้ที่ทำงานในพื้นที่ขาดรายได้มาต่อเนื่องมากกว่า 8 เดือนแล้วค่ะ ระหว่างการระบาดของโควิด -19 ผู้ประกอบการภายในจังหวัดภูเก็ตเกือบทุกรายมีปัญหาในการจัดการธุรกิจ ประชาชนและภาคธุรกิจขาดเงินสดหมุนเวียนกัน ต้องมีการไปกู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้ทั้งในและก็นอกระบบ เพื่อจะประคองชีวิตและก็ธุรกิจ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2563 คณะรัฐมนตรีได้เดินทางไปประชุมครม.สัญจร แล้วก็ไปรับทราบปัญหาจากภาคเอกชนภูเก็ต พร้อมกับรับปากนะคะว่าจะเยียวยาแก้ไขแล้วก็บรรเทา หาหนทางให้ภูเก็ตกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เร็วที่สุดค่ะ แต่หลังจากที่มีการระบาดในระลอก 2 ในเมืองไทยนะคะ เมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็ส่งผลกระทบต่อภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าประชาชนก็งดการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวในประเทศเองก็ไม่เดินทางเช่นเดียวกันค่ะ สายการบินมีการปรับลดเที่ยวโดยสาร ก็ทำให้เอกชนของภูเก็ตเนี่ยสูญเสียรายได้อีกครั้งหนึ่ง ผู้ประกอบการภูเก็ตบอกว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะหนักแล้วก็สาหัสมากกว่าครั้งแรก เพราะว่าก็เป็นบาดแผลที่ยืดเยื้อมายาวนานแล้วก็ยังไม่ถูกได้รับการรักษานะคะ ผลการวิจัยจากคณะกรรมการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตค่ะมีการคาดการณ์ด้วยบอกว่าถ้าหากสถานการณ์ดำเนินไปในทิศทางนี้ต่อไปเนี่ยรายได้ประชากรภูเก็ตระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกันยายนปี 64 จะลดลงมาอยู่ที่ 1,984 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้บ่งบอกอะไร บ่งบอกว่ารายได้ของคนภูเก็ตในช่วงเดือนนี้เนี่ย ต่ำยิ่งกว่าเส้นความยากจนของคนไทย ซึ่งจะอยู่ที่ 3,044 บาทต่อเดือนอีกนะคะณช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะ คุณอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะคะ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีนโยบายให้เอกชนสามารถที่จะนำเข้าวัคซีนโควิด -19 ได้ โดยการยื่นขอเอกสารขึ้นทะเบียนวัคซีนกับทางอย.ให้ถูกต้อง ตอนนั้นเนี่ยทางภาคเอกชนของภูเก็ตก็เลยมีการประชุมหารือร่วมกันนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าขณะที่ภูเก็ตเผชิญวิกฤตอย่างฉับพลันนี้ วัคซีนนี่แหละคือทางออกของภูเก็ต แล้วก็มีการตัดสินใจก่อตั้งโครงการ Phuket First October ขึ้นร่วมกันนะคะ โครงการนี้เนี่ยจะมีวัคซีนค่ะเป็นกุญแจสำคัญของโครงการนะคะ โดยทางเอกชนของภูเก็ตก็จะเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและบุคลากรด้านการท่องเที่ยว อย่างน้อย 70% ของจังหวัด เพื่อให้ภูเก็ตสามารถที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าสู่ภูเก็ตได้ภายในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะ แล้วเงินตรงนี้มาจากไหนจะเอาเงินจากไหนไปซื้อเนี่ยนะคะ ทางภาคเอกชนภูเก็ตจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดในการจัดหาจัดซื้อแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและบุคลากรภาคการท่องเที่ยวทั้งหมด โดยที่มีจุดยืนคือไม่ใช้งบประมาณของทางรัฐเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าควักเงินตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณภูมิรักษ์ขออภัยค่ะ คุณภูมิกิจรักแต่งาม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็บอกว่า ถ้าหากว่าพลาดโอกาสในการเปิดการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ภูเก็ตรอบนี้ ก็จะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาลในทางเศรษฐกิจ พวกเราจะทำทุกอย่างให้คนเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ภายในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายภูเก็ตรวบรวมลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่แล้วเพื่อที่จะต่อลมหายใจนะคะต่อการท่องเที่ยวให้กับภูเก็ตกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทางภาครัฐจะเข้าใจแล้วก็จะสนับสนุนทางด้านเอกชนของภูเก็ตนะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดภูเก็ตก็เลยส่งหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยนำเสนอยุทธศาสตร์นี้ที่เรียกกันว่า Phuket First October ต่อทางสบค เพื่อพิจารณาให้จังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดอื่นๆสามารถที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชาวภูเก็ตก็ต้องผิดหวังเพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าไม่สามารถที่จะให้เอกชนจัดซื้อวัคซีนเองได้ตามคำวินิจฉัยของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนื่องจากว่ารัฐบาลจะได้รับวัคซีนมาเป็นจำนวนน้อยมากแล้วก็ยังไม่สามารถกระจายการฉีดยาให้กับบุคลากรทางการแพทย์และทางสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงก็เกรงว่าอาจจะเกิดปัญหาต่างๆที่ตามมาได้ค่ะ หลังจากนั้น 10 กุมภาพันธ์นะคะทางเอกชนภูเก็ตก็ร่วมกันส่งหนังสือค่ะไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ส่งไปทางสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อจะขอความกรุณาได้โปรดพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินใหม่หวังว่าอาจจะได้รับการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถเปิดทางให้ภูเก็ตเนี่ยสามารถจะดำเนินการในการนำวัคซีนเข้ามาเองได้นะคะ ทางเอกชนภูเก็ตยืนยันค่ะว่าความปลอดภัยของวัคซีนเนี่ยเป็นอำนาจของทางด้านอย.ที่จะเป็นผู้อนุมัติภาคเอกชนและอปท.ยังคงจำเป็นที่จะต้องซื้อวัคซีนที่สำนักงานอาหารและยาได้ขึ้นทะเบียนแล้วจึงไม่สมควรเป็นเหตุไม่ให้ภาคเอกชนและทางด้านของอปท.จัดซื้อวัคซีนยืนยันในประเด็นการบริหารจัดการด้วยนะคะบอกว่าในการฉีดให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขในการบริหารวัคซีนที่ได้จองซื้อตามแผนอยู่แล้วภาคเอกชนและอปท.เป็นเพียงส่วนเสริมให้ครอบคลุมมากขึ้นจึงไม่สมควรที่จะเป็นเหตุห้ามไม่ให้เอกชนเนี่ยซื้อวัคซีนได้เองนะคะก็ยืนยันในประเด็นติดตามอาการที่ไม่พึงประสงค์ด้วยหลังจากที่ได้รับวัคซีนบอกว่าวัคซีนที่ซื้อมาจำเป็นจะต้องนำไปฉีดในโรงพยาบาลของรัฐหรือว่าเอกชนซึ่งโรงพยาบาลที่มีผู้ฉีดนั้นก็จะมีการติดตามอาการที่ไม่พึงประสงค์อยู่แล้วจึงไม่สมควรเหมือนกันที่จะเป็นเหตุที่ไม่ให้ทางภาคเอกชนเนี่ยจัดซื้อวัคซีนเองพูดง่ายๆก็คือว่าเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยเนี่ยทางเอกชนภูเก็ตก็มีความพยายามที่จะเข้าไปอุดรูรั่วต่างๆเหล่านั้นแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้ตามที่อย.เนี่ยให้ผ่านการขึ้นทะเบียนวัคซีนการแจกจ่ายให้กับประชาชนการติดตามผลหลังจากนั้นก็จะดูแลให้ครอบคลุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ภาคเอกชนของภูเก็ตจะไม่สามารถจัดซื้อวัคซีนเองได้ที่สำคัญก็คือออกเงินเองด้วยนะคะ มีการกล่าวถึงประเด็นคำวินิจฉัยด้วยบอกว่าในระยะแรกนี้ภาครัฐเท่านั้นที่จะดำเนินการจัดซื้อและบริการจัดหาวัคซีนและกระจายวัคซีนทางด้านของผู้ร้องเรียนหรือว่าทางภาคเอกชนของภูเก็ตเนี่ยขอให้โปรดชี้แจงเพิ่มเติมว่าในระยะแรกเนี่ยหมายถึงช่วงไหนคือที่บอกว่าระยะแรกที่ภาครัฐจะเข้ามาครอบคลุมดูแลทุกอย่างให้เนี่ยเดือนไหนถึงเดือนไหนเมื่อไหร่กันแน่นะคะก็อยากจะให้มีความชัดเจนเรื่องนี้ให้มากขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่มีการตอบรับทั้งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทางด้านของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรวมถึงก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากหน่วยงานอื่นของรัฐเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโมเดลที่ภูเก็ตร่วมกันคิดค้นขึ้นมาจากภาคเอกชนนะคะหรือที่เรียกกันว่า Phuket First October เนี่ยจะถึงฝั่งฝันแล้วก็จะเป็นไปได้หรือเปล่าก็เอาใจช่วยชาวภูเก็ตด้วยนะคะ